สวัสดีค่ะ วันนี้nanniมีอะไรนะคะ ก็มาพร้อมกับน้องถุงส้ม Hermes นะคะ ซึ่ง เป็นตัวเข็มขัดนะคะพอดีกิ๊บเอามา 2 รุ่นด้วยกันนะคะ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวเก่าแล้วที่กิ๊บใช้มาเกือบ 10 ปีแล้วน่าจะได้ แต่ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งไปได้จากที่ช็อปไอคอนสยามนะคะพอดีเป็นของน้องสาวก็ แต่ตัวเข็มขัดเป็นของคุณสุภาพบุรุษนะคะ ก็ ที่ข้างกล่องนะคะ ก็จะมีระบุไว้นะคะว่าเป็นสีดำคู่ทองนะคะ ก็ลองมาดูแกะกล่องพร้อมๆกันเลยค่ะ กล่องที่ห่อมานะคะก็จะมีกระดาษปิดมาเรียบร้อย แล้วก็จะเป็น ถุง ผ้าของตัวหัวเข็มขัดนะคะ แล้วก็เป็นตัวสายนะคะ ซึ่ง packing เนี่ยค่ะค่อนข้างจะมีความแตกต่างจากตัวรุ่นกล่องรุ่นเดิมนะคะ เดี๋ยวกิ๊บจะเปรียบเทียบให้ดูอันนี้เดี๋ยวค่อยดูตัว เข็มขัดข้างในกันนะคะ อันนี้จะเป็นตัว รุ่นก่อนที่กิ๊บซื้อไว้นานมากแล้วนะคะ ตัวข้างนอกเนี่ยคล้ายกันเลย แต่ว่าตัวกล่องรุ่นเก่าของกิ๊บจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คือว่าจะมีตัว พลาสติกปั๊มเพื่อเก็บสายเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเข็มขัดกันก่อนเลยดีกว่านะคะ สายที่เลือกมานะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ด้านนี้เป็นสีทอง เอ้ย สีดำนะคะ ส่วนอันนี้ก็เขา ในรหัสเขาเรียกเป็นสีทองจริงๆก็คือสีน้ำตาลนั่นแหละค่ะนะคะ สีน้ำตาลเดินเส้นสีขาว นะคะ ขนาดเอวที่ 36 นะคะ ก็จะ ตรงนี้คือ ปลายสองข้าง อันนี้สำหรับใส่ตัวหัวเข็มขัดนะคะ แล้วก็ที่ปลายก็จะมีเจาะมา3รูด้วยกันนะคะ หัวเข็มขัดที่เลือกมาก็จะเป็นแบบว่า มาตรฐาน พื้นฐานของ Hermes เลยนะคะ ก็จะเป็นหัว silver ด้านนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นแบบด้านปัดด้าน แต่ว่าแบบรุ่นที่แบบปัดเงาก็มีนะคะ ซึ่งจะมีหลากหลายรุ่นด้วยกันเลย แล้วก็เวลาใส่เราก็จะใส่คล้องเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ เอาตัวนี้ล็อกเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะของตัวเข็มขัด นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นสีที่ ใส่ง่ายแล้วก็ สามารถใส่ได้ทั้งวันหยุดแล้วก็วันทำงานนะคะ อย่างสมมติเปรียบเทียบให้ดู อย่างสมมติว่ากิ๊บเป็นเสื้อสีน้ำเงินกางเกงขาวนะคะ ถ้าเราเปรียบเทียบไปก็ประมาณนี้ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างเข้าได้กับชุด หลายๆชุดนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่สวยมากเลยนะคะ เส้นหนึ่งใช้ได้นานค่ะ แต่ว่าการ์ดอะไรก็จะไม่มีทั้งนั้นนะคะ แต่ว่าจะมีเป็นใบเสร็จมาเท่านั้นเอง หัวเข็มขัดนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 1,450 นะคะ ส่วนสำหรับตัวสายนะคะก็อยู่ที่ 16,400 นะคะ รวมทั้งเซ็ตแล้วก็ตกอยู่ประมาณอยู่ 28,850 บาทนะคะ ก็จะเป็นที่สาขาไอคอนสยาม ส่วนเส้นที่2นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นของส่วนตัวกิฟเองกิฟปัวเส้นเล็กนะคะ แล้วก็จะมี ตัว หมุดอยู่ตรงกลางนะคะ ที่หัวเข็มขัดก็จะมี แน่นอนค่ะ มีพิมพ์ว่า สลักว่าตัว Hermes ส่วนที่สายนะคะก็จะมีสแตมป์ตรงปลายไว้ว่า Hermes นะคะ แล้วก็อีกฝั่งก็เป็นแบบหนังเรียบนะคะ สีน้ำตาลนะคะ น้ำหนักลดแล้วก็กลายเป็นว่า ตามช่องมาตรฐานที่เจาะมาก็ค่อนข้างหลวมอยู่ก็เลยไปให้เขาเจาะเพิ่มให้ก็เลยจะช่องจะเยอะนิดนึงนะคะ มีทั้งหมดถึงตั้ง7ช่องแน่ ก็จะ โอเค พอใส่แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ เรียบๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ใช้คุ้มเลยทีเดียว รีวิวถัดไปนะคะ ก็น่าจะเป็นคลัช ตัวกอริลลาที่เคยสัญญากันไว้นะคะ แล้วยังไงพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย